สวัสดีครับพี่ๆน้องๆนะครับผมวันนี้สายบินได้มีโอกาสมารีวิวหลังเลิกงานนะครับผมก็ทำการจัดส่ง ให้พรุ่งนี้นะครับผม ทุก ชิ้นงานผ่านการ test นะครับผมรอลงเสียงแล้วก็ตามสั่งแต่ละคิวแต่ละท่านก็ขอบคุณที่ไว้เนื้อเชื่อใจทางค่ายเรานะครับผมท่านที่โอนแล้วก็รอรับของ ตามคลิปตามวิดีโอที่แจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับผมท่านที่สั่ง 38 วัตต์ก็เตรียมตัวพร้อมจัดส่งให้นะครับผม 48 วัตต์ก็มี หรือว่างานนกงานไก่นะครับผมก็มีให้บริการนะครับผม สายบินก็ ขอขอบคุณทุก การติดตามนะครับผมสำหรับพี่ๆน้องๆท่านไหน กำลังมองหา ไว้ใช้งานนะครับผมก็ ลองเปิดใจ ลองเอาไปใช้ดูนะครับผม งานของทางค่ายก็ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะครับผมก็ แวะมาทักทายสอบถามกันได้ครับผม สนใจก็แอดไลน์หรือว่าโทรตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยขอบคุณครับ